สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mousenatcha นะครับ และวันนี้นะครับจะมาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเรซินตัวใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผม pre เอาไว้เป็นตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับงานเรซินนะผม pre ไว้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วต้นปี 2020 เพิ่งมาได้ต้นปี 2021 นะครับนั่นก็คือ 1 ปีเต็มๆเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะมาเป็นตัวแรกแต่ว่าดูข้างหลังดิระหว่างที่รอมานะก็คือเพื่อนๆมันก็มาก่อนเต็มแล้วนะครับผมอ่ะมาดูกันเลยว่ากล่องนอกเป็นยังไงครับ ปิ้งนี่นะครับนี่คือกล่องนอกของเขานะครับผมกล่องนอกก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นค่าย Figure Class นะครับไหมนี่ Figure Class นะฮะเดี๋ยวมาดูข้างในครับว่ากล่องเขาทำสวยขนาดไหนครับ มาแล้วนะครับและนี่คือกล่องด้านในนะครับของเจ้าตัว Figure Class นะครับงาน Goku UI นั่นเองหรือว่า Ultra Instinct นะครับกล่องทำออกมาได้ดูดีนะ สวยงามนะครับผม Ultimate อะไรวะ Pre อะไรวะ Precision Collection อะไรก็ไม่รู้นะครับผมแขนโกคูบังอยู่นะ นี่นะครับ เป็นสเกล1/4นะครับผม โอเค ข้างๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย มาดูด้านในครับว่าพอเปิดมาแล้วมีอะไรให้เราบ้าง แกะกล่องเข้ามาด้านในก็จะเป็น กล่องโฟมนะครับ แล้วก็มีผ้าคาดเขียนว่า Figure Class นะครับผม เป็นผ้าคาดนี่ดีกว่าเป็นสกอตเทปนะ ดีกว่านะครับทำออกมาได้ดีนะ เพราะว่าถ้าเป็นสกอตเทปเนี่ยตอนที่เราจะแกะ เอามาใส่กล่องอีกเนี่ยมันก็จะลำบากนะครับ แต่ถ้าเป็นผ้าคาดมันก็จะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ นี่คือด้านในนะครับผม ก็ นี่คือตัวโกคูนะ ตัวค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนี่คือฐานนะครับ แล้วก็ มีเอฟเฟกต์ไฟไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ 1 2 3 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็นี่หัวโกคู โอเคเรามาเริ่มต้นจากฐานก่อนนะครับผม ด้านหน้าจะเขียนว่า Dragon Ball นะครับ มีตราอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเขียนว่า Collection ข้างหลังก็จะเป็นนี่ครับ ผลิตมา 666 ตัวนะครับ หมายเลขของผมคือ 456 นะครับผมโอ้ย เลขสวยว่ะ 456 เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยถือว่าสวยเลยนะครับผม Figure Class Ultimate Precision Collection นะครับ Volume 1 นะครับ SP นะครับผม Ultra Instinct เลขสวยเลขสวย ผมชอบสีเอฟเฟกต์ไฟของเขามากเลยนะครับผม มันเป็นสีแบบออกแนวเป็นสีพาสเทลอะ เจอแล้วหนึ่งที่นะครับ เจอแล้ว ตรงนี้ โอเค ลงล็อกพอดี ในส่วนของตัวเอฟเฟกต์มีแค่นี้เองนะ คือมีแค่ข้างใต้เองนะ มีแค่ 3 ชิ้นเองนะครับผม ก็คือง่ายๆเลยนะ คือตอนที่เราเคลื่อนที่เนี่ยมันจะลำบากหน่อย เพราะว่ามันไม่มีแม่เหล็กเลยนะครับ ก็เป็นแค่การแบบใส่ไว้เฉยๆอะคือตอนเคลื่อนที่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม คือถ้าจะให้ safe ๆหน่อยก็ต้องใช้ไอ้ กาวดินน้ำมันนะครับแปะสักนิดนึงนะครับผมมาถึงในส่วนของตัวโกคูนะฮะอันนี้เนี่ยค่าย figure class เนี่ยมันเป็นงานปั้นมือนะครับผมก็คือว่าเขาจะปั้นเป็นตัวต้นแบบมาก่อนนะครับงานอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยปั้นมือกันนะนี่นะครับใส่ตัวโกคูลงไปแล้วนะครับสำหรับความแน่นเนี่ยคือมันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เลยนะมันเป็นงานที่ไม่มีแม่เหล็กเลยนะครับผมคืองานอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมีแม่เหล็กในการดูดนะครับผมทำให้มันอยู่เคลื่อนย้ายเนี่ยน่ากลัวมากในการเคลื่อนย้ายนะครับผมสำหรับในส่วนหัวเนี่ยงานนี้เขาจะให้มา3หัวนะครับก็คือจะเป็นร่างหัวดำนะครับแล้วก็ร่างหัวขาวแต่ว่ามันจะมีร่างหัวขาวที่สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับผมถ้าเราสั่งแบบธรรมดาเนี่ยมันจะมีแค่หัวดำกับหัวขาวแบบเปิดไฟไม่ได้แต่ว่าถ้าเพิ่ม option ที่หัวเปิดไฟได้เนี่ยก็ต้องเพิ่มไปประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมโอเคได้แล้วนะครับนี่ลายกล้ามเนื้อทำออกมาได้ดีมากเลยนะคือสวยมากๆเลยนะครับผมคือใช้คำว่าไม่มีที่ติเลยดีกว่านะฮะดีมากดีมากสวยมากนะครับชอบมากไอตัวเนี้ยมันปั้นมือด้วยแล้วก็เป็นอัตรา1/4ด้วยซึ่งตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ยมันถือว่าเป็น1/4ที่ราคาไม่แพงนะราคาค่อนข้างโอเคนะครับหมื่นต้นๆน่ะซึ่งจริงแล้วอ่ะอัตราส่วน1/4เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะแบบ 15,000 ขึ้นใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันจะแค่หมื่นกว่าบาทเองนะครับผมดูแล้วคุ้มอ่ะคุ้มกว่าตัวอื่นๆนะครับผมก็เลยสั่งตัวนี้เป็นตัวแรกนะตอนนั้นนะนี่อย่างสวยเดี๋ยวลองเปิดไฟดูนะผมอันนี้คือมันจะมีปุ่มให้เรากดเปิดไฟด้วยนะนี่ด้านหลังครับ ปึ๊บโอ้โห ดูดิ ยังรอ เท่เลยนะฮะ คือมันโหดตรงที่ว่าไอ้ฐานด้านล่างของมันอะที่เสียบตรงเท้าของโกคูอะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นที่ต่อไฟนะครับแล้วต่อไฟขึ้นมาถึงหัวเลยนะก็คือว่าพอเปิดไฟอันเดียวเนี่ยหัวติดด้วยฐานติดด้วยเลยนะครับซึ่งมันจะต่างกับงานก่อนหน้านี้ที่แบบว่าถ้าตรงส่วนหัวเนี่ยมันจะต้องเอาหัวออกมาแล้วก็ต้องมีการใส่ฐานแล้วก็กดเปิดตรงด้านหัวนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับตรงที่ว่าเรากดทีเดียวมันติดหมดเลยทั้งตัวติดทั้งหัวติดทั้งฐานเลยนะครับโหสวยมากลองปิดไฟดู เท่ครับชอบเลยสวยมากสวยมาก แจ่มเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองหัวอื่นกันบ้างลองหัวขาวธรรมดาแล้วก็หัวดำนะครับผมหัวเป็นส่วนที่แน่นกว่าส่วนอื่นเลยส่วนเท้าส่วนเอฟเฟกต์ไม่ค่อยแน่นแต่หัวโคตรแน่นนี่นะฮะ ก็สวยนะแต่ผมว่า คือถ้าเอาไปตั้งโชว์ด้านในเนี่ยผมก็จะใส่หัวที่มันเป็นไฟเนี่ยแหละปึ๊บนี่ คือแต่ละหัวเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ว่าจะทำหน้าตาออกมาเหมือนกันด้วยนะคือบางหัวหน้าบึ้งบางหัวหน้ายิ้มอะไรอย่างงี้นะหัวดำกับหัวขาวอันเนี้ยจะเหมือนกันตรงที่หน้าบึ้งๆแต่ว่าอันนี้จะมียิ้มนิดนึงนะครับจะมียิ้มมุมปากนิดนึงในส่วนของหัวสีขาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่างานโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมไป ก็สำหรับงานนี้นะครับก็ชอบมากๆนะครับผมคือดูแล้วแบบเท่มากๆเลยนะคือมันสว่างไปยันคิ้วเลยนะครับผมค่าย Figure Class เนี่ยคือเป็นค่ายเรซินที่ค่อนข้างที่จะดังมากในการทำ dragonball นะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะการันตีได้ว่างานเนี่ยออกมาดีเพราะว่าเขาปั้นมือซึ่งปั้นมือเนี่ยมันใช้เวลานานแล้วก็ต้องปราณีตกว่าอยู่แล้วนะครับผมงานนี้เป็นงานสเกล1/4นะครับแล้วก็ราคาไม่ค่อยแพงด้วยถ้าเทียบกับตัว Goku Ultra Instinct ที่ผมซื้อมา1/4อีกตัวนึงเนี่ยมันจะราคาประมาณ 14,000 15,000 ใช่ไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยคือจะราคาถูกกว่านะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าอัตรา1/4เนี่ยมันคืออะไรนะครับถ้าเทียบกับ ร่างกายของโกคูใช่ไหมสมมุติโกคูสูง180อัตรา1/1เนี่ยก็คือจะตัวเท่าผมเลยถ้าอัตรา1/10ก็จะสูง18เซนอะไรประมาณนี้1/4ก็จะสูงประมาณนี้นะครับผมวัดจากเท้าไปถึงหัวนะก็สำหรับงานนี้นะครับ Figure Class เป็นงานเรซินตัวแรกของผมที่สั่งไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก่อนที่จะสะสมโมเดล dragonball เลย แต่มันเพิ่งมาครับนะฮะแล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบมากๆด้วย คือทำออกมาได้ดีมากนะครับผมคือถ้าเต็ม10เนี่ยผมให้10เต็ม10เลยนะ ผมชอบตรงที่ว่ามันกดไฟทีเดียวแล้วมันขึ้นมาถึงหัวเลยนะครับผมแล้วก็ได้ถึง3หัวอีกด้วย ซึ่งคุ้มมากๆเลยนะครับผมโอเค ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ